สวัสดีครับวันนี้อยู่ในเกมฮอนนะครับอยู่ ต้องเล่นใน Garena เท่านั้นนะครับห้ามเล่นที่อื่น
ใครก็รู้วะ
<laughs> ต้องเล่นใน Garena เท่านั้นนะคะ
ภาคต่อฮอนนะต้องเรียกใน Garena ครับใน Garena พานะครับมันจะมีให้ดาวน์โหลดครับพอเราดาวน์โหลดฮอนเอ้ย Garena มาจะมีฮอนให้ดาวน์โหลดมี LOL มี FIFA มี Point Blank หมดแล้ว แล้วก็ ในเกมเครือข่าย Garena ก็เป็น TalkTalk นะครับใครอยากเจอ VR ตัวได้ก็เข้า TalkTalk ไปดูได้เลยนะครับผม มาเรามาดูกัน เราว่าสาธิตก่อนอันนี้ถ้าเกิดเล่นอย่างนี้มันจะเล่นเป็น3ทางครับคือเล่นกับบอท PVP ก็คือสู้คนอื่นนะครับนี่ก็คือ ป่าของอะไรก็ไม่รู้อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกครับนี่คือ mid war ครับนี่คือ3ทางครับนี่ mid war คือทางเดียวส่วน rift war คือสุ่ม skill นะ เราจะปิดไทยดีกว่าไทยมันชอบด่า เราจะเล่น mid war ปิด random และตอนนี้ก็เราเลือก mid war เรียบร้อยนะครับเราก็จะกด อะไรวะเริ่มเกมเดี๋ยวนี้เข้าคิวจับคู่กด ก็คือ mid war ครับตอนนี้ตัวเล่นคือ mid war mid war ลืมบอกนะครับฮอนก็คือว่าเราต้องเล่นใน Garena ครับใน Garena นะครับพอเราโหลด Garena มานะครับมันจะมีให้เราโหลดเกม 4-5 เกมครับ
โอ้ยเยี่ยม
เกมแรกก็คือนะครับ LOL ครับเกมต่อไปก็คือ FIFA ครับ FIFA เสร็จก็เป็นฮอนครับแล้วก็ฮอนเสร็จก็ Point Blank ครับแล้วจะมี TalkTalk นะครับอยากเจอเวียโซก็มา TalkTalk ได้นะครับ
แล้วเราก็รอครับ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 จนกว่าคุณก็จะตายครับ
แบบอันนี้แฮมเมอร์ ปูม
เราจะเล่นตัวอะไรครับวันนี้
ไม่เป็นนะ
เล่นโนแมดเปล่าห้ามี
ไม่เล่น
ทำไม
เพราะผมไม่มี
อ๋อ
นี่อันนี้รหัสผมนะง่ายๆเลยใครเจอนี่
รหัสผมครับรหัสผมรหัสผมรหัสผม
add มาใครเจอหนึ่งก็ได้ add มาครับเป็นเลเวล4เอง
นี่รหัสผมนะครับไม่ต้องมายุ่งกับคนอื่นครับรหัสผมห้ามส่งเครื่องมาเลยนะครับ
เองที่ไหนวะเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวออกจากนี่แหละเปลี่ยนรหัสใหม่แม่งเลย
อะไรก็ชื่อกาลิน่ามันชื่อว่า5555
แล้วเกิดพี่เปลี่ยนใหม่
ก็เป็น
ไม่บอก
<laughs>
เมื่อไหร่มันจะมาเมื่อไหร่จะคืนมาไม่ทัน
สงสัยคนเข้านานนาน อันนี้ต้องนอนเล่น มา
มาแล้ว
อ๋อหลุด
อ้าว หลุดประเด็นคือหลุด ไปยี่สิงคโปร์
งั้นเขา
โอ้ยสิงคโปร์แล้ว
เอาไทยดีกว่า
อ๋อ เออว่ะเราเปิดเราต้องเปิดสองอันควบเลยเออ
มันจะได้เร็วหน่อยครับ น่ะเร็วปรื๊ดปรื๊ด
รีบบอลอะไรแบทไอ้พวกอันไม่เอานะอันบนป่าของอะไร
ป่าของ CALDAVAR
ไม่เอาอะไรเอส
ไม่รู้
บอล
สามทาง
ดีอย่างเงี้ยดี
อ้าวได้แล้วอู้กำลังจะนอนเล่น
ได้แล้วครับเรามาแล้วโหลดเกม
คนแม่งโหลดช้าว่ะกากากาก
ใช่
ใครโหลดช้าแม่งกาก
ถ้าเกิดมีเสียงด่านะอย่าแบบไม่เป็นไรนะครับ
ถ้าเกิดมีเสียงไม่พอก็ไม่เป็นไรครับคุณก๊อฟครับ โอ้โหแบนตัวครับ ไม่อ๋อลืมไปมันยังไม่ให้แบนจะเพิ่ง
แต่ให้
ต้องแบนเดโว
ผมก็เล่นฮอนนะเนี่ย
เฮีย ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาไปดูใจเหรอ
ฮ่า
ดูเรา
What the fuck
เดี๋ยวคนในวิดีโอมาเยอะหน่อยเขาคุย
ว้าว เก็บ อย่าพื้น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 
อยากเล่นไหนแต่ไม่มีตัว
เอ้าแล้วจะเล่นทำไม คอนโทรล
โอ้ยเดี๋ยวมาแล้วพี่เดียว
โอ้เดโม โอ้
โอ้เล่นแบบนี้
สองมีเดโมครับโอ้โห ไอตัวคู่เดโมเลยครับคุณก๊อตครับ ดีดีนะเอาวิทย์เลยเยอะเปล่าระยะไกล เขาชอบเล่นอยู่
แหมแรลลี่
พี่มีตรงนี้ไหมอ่ะ พี่มีตรงนี้ไหมแรม
ดำเนี่ยแดมเพีย ไอ้กันนี่เปล่ากันเบรก
กันเบะไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
โอ้เถื่อนเอ้ยเวลาจะหมดแล้ว
เลือกเลยแล้วแต่เอ้ยซุ่ม
ไม่สุ่มหรอกสุ่มมันยาก
วิท
เยอะ
หรือกันเบรกอะ อันล่างอวตารเราเล่นวิทล่างอวตารนะ
ล่างเสือขวดนะครับแล้วก็เสียงอะไรมันแทรกแต่ก็คนในสตูนะ
ศัตรูไก่ใช่ไหมครับ
ไปกัดหัวเลย
<laughs> อันนี้คือตัวครับเนี่ยอันนี้คือตัวครับเนี่ย
อันนี้ก็ไม่รู้อ่านชื่อไม่ออก
อันนี้คือตัววะ
อันนี้ Shadow Blade
Shut the bed
นี่
กาก ผมอยู่ฝั่งวะ
Lection Hand นะผม
ไอ้นี่ช่างเฮียนเนี่ยไอ้นี่ไอ้กาดำที่หนูบอกว่าเล่นยากยาก
รู้หน่อย
ออกท่าหนึ่งเลยอย่างแรก
แหมผมสอนเล่นไปเลย
รองเท้า
เอารองเท้าให้ออกนี้ก่อน
ผมอยากเอารองเท้าก่อน
แล้วแต่ไม่เชื่อพี่
มีปัญหาไหม
แต่หนึ่งเมื่อเราแพ้ลบเกม
ไม่โอ้ยมันติดอะ เดี๋ยวดึงไปไหน
แรงนะครับเราอาจจะเกมแรงหน่อยนะ
อาจจะนะครับเพราะเราอัดเกม
กำโม มิดบอลไง
หนึ่งทางมิดบอล เดี๋ยวจะช่วยจาก
เกม
เอาละจะมูระโมเบเอาละจะโมระโมเบเฮ้
เอ็มไม่กดอัดเอ็มไม่กดคุยหรอก กูเล่นเป็นไหม ดูมันจับเลย มีตัวเยอะปลาขวดแล้วอ๋อเจ็บเจ็บจังเลยเจ็บอ๋อ
ตัวเฮมา
เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่เอาครับพี่เยอะนะพี่โอ้ปลาขวดต่อครับพี่ ตันแบบว้าวครับ
ไม่โดน
ว้าวครับว้าว
ไม่โดนครับ
เมื่อกี้มาเมื่อกี้ตีไปแล้วเมื่อกี้
ใช่มังกี้เหรอครับ
ครับ
มังกี้ร่างอวตารเหรอครับ
เมื่อกี้โดนแล้วครับ เยอะไง วิตาเลยเยอะตันว้าวครับเมื่อกี้เจอเขาด่าด้วยมาเด็ก เฮ้ยระวัง กินไม่กินอ๋อ
อะไรครับ ดึงไม่เก่ง
โดนไปแล้วครับ
ใครใช้วะ
อันนี้พี่นะมาแล้ว
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
คุณพี่ฆ่าที่แบบคุณโอ้
เราตายครับ
ได้ โดนเฟิร์สบัตรไปหนึ่งตัวครับผม
โอ้ โคตรดัง อันนี้โอ้โหโอ้โหว้าวว้าวโอ้โห
อันนี้ก็เราจะผัดกันเล่นกับคุณครูนะเว้ยเดี๋ยว
ถือว่าจะพี่
เราจะเล่นเยอะแบบโหได้ตัว
ป้อง ค่ะไม่ต้องเดินไปเดินกลับเลยครับคุณถามหน่อย
ก็แล้วถ้าเราไม่ทำนี้เพราะว่าถ้าเรายืนนิ่งแล้วยืนให้มันตีเหรอครับ
ใส่ โอ้โห มันซูม อ๋อ ใครวะ เดี๋ยวบอย โยกไม้โยกไม้ให้ถูกคน
อืม
มังกี้มา
เดี๋ยว
ตายเพราะมังกี้เนี่ย
เราสายตายครับเราสายล้าง
เราสายตายบ่อย
เราได้กินเกียน
ไม่กากเรียนเกิน อย่าดักนะ ดักทีมือเฮนะ อ๋อมันไปนู่นกันหมดแล้ว กูไม่ไปให้โง่ เดี๋ยวเราไม่ไปให้โง่ สีชมพูคือตัว มังกี้หายไปครับพี่
แม่ กว่า
ใครพูดเลยครับ
เลสีครามที่ทอดยาว
ต้องใส่เอกิทำไมวะชาโด
บางทีมาทำบ้าน
เฮ้ยระวังบ้านมันที่ไหน เราคือเด็ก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 ตายเลย
แล้วมันจะด่าเรานะครับตอนเช้า
มันไม่ตายหรอกดูมันตายนะ วงมา ใช่ไหม ใช่ไหมคุณก๊อฟพวกมา ลืมบอกอ่ะกดถ้าใครมีไมค์หรือสามารถพูดได้อ่ะกดตัวทีเพื่อพูดฝั่งเราครับกดตัวทีนะครับที โอโอโอที่ผมพูดอ่ะ
โดนมันด่าด้วยเลย
หลอกพ่อ
โอ้โห
ตายเป็นแถว
สู้ตายกันเป็นแถว
มึงเอามังกี้ดิมึงเอามังกี้ดิมึงฉับมันโอ้ยเหี้ยมังกี้
1,000
พันทุกอย่างใช่
2,200โอ้ยมีตังค์ไหม ถ้าทั้งหมดก็2,000โอ้มังกี้เอ้ย เรื่องอะไรผมจะไปนี่ โอ้ยไม่ไปละไม่ไปละ ลูกน้องไปก็ตายเปล่า เมื่อกี้ใครยิงมา
อรุณามาไทย
ใช่อ่ะ อารุณาไม่ เราไม่กล้ามาเว้ยพี่ก้อน โอ้โหมาถึงหนูคนแรก คนอื่นมีให้ตีไม่ตีมาตีเราเว้ย
นี่จะวิ่งเข้าไปทำไม
ไปวิ่ง
อะไรครับพี่
มีแต่สเกลอ่ะ โอ้แหลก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 
ได้
มึงไง
แล้วนะถ้าเกิดมันตัดไปไหนก็ขอโทษฮะมันไม่ค่อยได้
ไอ้เหี้ยกูชอบด่า กูอยาก
นะ
มาเหี้ยอะไรฮะ ไอ้เหี้ยไม่ได้ยินเหี้ยอะไรเลย
แล้วมัน
หนึ่งหนึ่งป่ะหนึ่งหนึ่งป่ะ
ว่าอะไร
หนึ่งหนึ่งป่ะผู้ชายป่ะมึงลูกผู้ชายป่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
อะไรอะไรของพวก
อย่าไปใช้คำด่าแบบผู้หญิงไอ้สัส
ไม่งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรวะ
มึงบ่นเหี้ยอะไรเลย3-1-1ไหม
มาดิ
ครับจบคลิปขอบคุณเท่านี้ครับสวัสดีครับ